เก่งมากเลยวันนี้เป็นวันเกิดของใครคะ ของอาตอม วันนี้เป็นวันเกิดอะตอมอะตอมก็เลยจะมาเลี้ยงขนม อาหารเยอะแยะทางน้ำดื่มพิซซ่าเยอะแยะหมดเลย วันนี้ฟัง เป็นวันเกิดของอะตอมครบ5
อ้าว
ขวบจะเป่าเค้กก่อนนะคะ
อวยพรให้น้องอะตอมก่อน
เด็กๆ
พูดตาม พูดตามขอให้น้องอะตอม เป็นเด็กดีของทุกคน เรียนหนังสือเก่งๆ อะตอมขอบคุณครับหรือยัง
เดี๋ยว อ้าว ก็มันก็ได้
ตบมือให้น้องอะตอมหน่อย
ขอบคุณเพื่อนลูกขอบคุณเพื่อน ขอบคุณทุกคนพูดเลยขอบคุณค่ะ